พี่น้อง
มีสองดอกนะโอ้โคตรขา
มีอีกรอบนึงจ้า
โอ้
รอบดีๆจ้ะพี่น้อง มันกระตาพ่อจ้ะพี่น้อง
ของพอผู้เดียวเลยพี่น้อง
พ่อผู้เดียวจ้ะอันนี้ของอายเลยก่อน สวัสดีจ้าสวัสดียามมื้อเช้านะจ๊ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดไข่ดอนเก่าเฮานะจ๊ะพี่น้อง ภูเก่าจ้ะ เมื่อวานนี้บ่ได้มาจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี้ไปเข้าป่าอ้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่เห็นดอกแรกเขาจ้าพี่น้อง
มาลุ้นกันพี่น้องเฮาอีใดบ่อีม่านบ่มือเนี่ย โอ้สองดอก
โอ้ติดกันเลยจ้ะ
แฟดเนาะ ลุ้นกันพี่น้องอีใดบ่ครับ ได้ละสองดอกแล้ว เป็นมาไตนะครับพี่น้อง วันมาเตะตีหนึ่งตีสองบ่ครับ เพราะว่าผมมาเพิ่น
เพิ่นเอาลงไปแล้วจ้ะ <laughs> เฮามาห้าบ้องที่เฮาเคยได้ก็คันยังก็อีเรือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วแต่
ลงภูไปแล้วครับ พอดีมาเอาลำมันพร้อมนะครับพี่น้อง บางโคกก็บ่ได้บอกพี่น้องนะครับเพราะว่า บางโคกไทยบ้านเพิ่นก็อาจอีห่วงนะครับ แต่เพิ่นก็อีว่าผมได้ว่าไปบอก โฆษณาโคกบ้านเพิ่นพี่นะครับ
พี่น้องเฮ็ดแดงจ้ะ ได้แล้ว
เด้
นี่งามงามโอ้พี่น้องพี่น้อง
เอาไปเจียวใส่เห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดแดงจ้ะ ตัดขาเลย
สวัสดีตอนอากาศเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดยามมื้อเช้าครับ เป็น
<laughs>
คลิปแรกเลยครับตั้งแต่เจ็ดคลิปมาบ่ได้มาแต่เช้าวันนี้จะแค่
จ้าตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วจ้ะพี่น้องอายพอแล้วจ้ะดอกแรกของอายจ้ะเมื่อกี้นี่คงนูได้จ้ะ
งามจัง
พี่น้อง
ดอกแรกพี่น้องไข่หัวแล้วครับ เจอแล้วดอกแรก
<laughs>
โอ้โห
ขาใหญ่จ้ะ
ขาไงพี่น้อง เอาหักซ้ำพี่น้อง
เฮ็ดแห้งแกะหัวใหญ่
หอมบ่
พี่น้อง มันบ่ค่อยมีดอกใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นมาไต่จ้ะพี่น้อง ขายาว พี่น้อง โอ้น่ารักปะจ้ะ อายหักจอย มีอีกบ่ กับเมื่อกี้นี่ โอ้พี่น้องพี่น้องมึง ฮิตฮิตฮิตโอ้ น่ารักมากเลยหนูมักเห็ดสีนี้จ้ะพี่น้องแต่หักดีจ้ะ
น้องเห็ดไข่เลี้ยงครับ
เห็ดไข่เลี้ยงกะหอมจ้ะพี่น้อง
หอมคือกันพี่น้อง
ปนแซ่บคือกันจ้ะ โอ้ย้อนแซงเลยนะจ้ะ
วันหน้าทึกเลขก่อนพี่น้องอีซื้
ซื้อกล้องใหม่
อกล่องใหม่
พี่น้องบ่มีงบเฮ็ดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่ง เงินก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง
งวด
เฮ็ดเฮาจ้ะ
วันหนึ่งนี่ก็ทึกกินเลยพี่น้อง พี่น้องทางบ้านมีผู้ได้ม่านบ่ครับทึกเลขไล่บ่
น้องน่ารักบ่จ้ะ โอ้
โอ้พี่น้องดอกนี้ไหม ข้อโซ่เนี่ยเด้อครับ มันงามดีครับ ไปต่อครับพี่น้องได้แล้วเริ่มได้มาแล้วพี่น้อง ได้แก้วใหญ่แล้วครับไปต่อไปต่อ ไปต่อ
พี่น้อง โอ้มีแต่ใส่แบบนี้หมดเลย
มื้อนี้ได้จูมไล่พี่น้องไปต่อครับ
โอ้ขาดังกั้วเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้องเห็นบ่เห็นน้ำงูบ่ พี่น้อง เห็ดไข่จ้ะเห็ดหน้าแลจ้ะพี่น้องเห็ดไข่พะนะนู่นนะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
เรียงกันเป็นแถวเลยพี่น้อง ไปครับไป โอ้ติกถ่าย พี่ จะเอ โอ้
โอ้ดอกนี้นะดอกนี้งามจ้ะพี่น้อง
หนึ่งหมู่ เน่าแล้วหนึ่ง
สวยๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องอัน มันออกเห็ดเคียงผสมนำจ้ะพี่น้องโคกเห็ดไข่เนาะจ้ะ ก็เลยได้เห็ดเคียงไปผสมนำจ้ะ พี่น้องเป็นแบนเลยจ้ะพี่น้อง
พี่น้องครับสองดอกใหญ่ๆ
แต่พี่น้องเห็ดไข่จ้ะพี่น้องเอาดอก
ต้องได้จิ้มขาก่อนขาลึก
โอ้ดอกใหญ่มากจ้ะพี่น้อง มันครึ่งโหลนดีนะซ่องดอกพี่น้อง
ปาดนี่ปาดมัน
จักแล้ว
มั่วตัวพี่น้องเลยนะพี่น้อง
เอาดอกใหญ่เนาะ
คิดเดี่ยวนั้นเนาะพี่น้อง อี บนใหญ่ของคลิปแรกอยู่ คลิปแรกคลิปซ่องดอกไง
จนกำลังแบบเริ่มมาไต่จ้ะพี่น้องเขาก็เลยได้5อันเลือตา
เก็บ
แต่ก็ได้จ้ะพี่น้องก็ได้ดีอยู่จ้ะพอดีอยู่จ้ะ
โอ้ยป่านนั้นยังกินคาคัด เก็บสายเนาะพี่น้องเพราะว่าคาเขาลึกนะครับ แล้วก็อยู่ในกอไม้พร้อม มันเลยกินยากแน่
จ้ะพี่น้อง
สาเนี่ยไว้เนี่ยผสมกันไปครับไปเรื่อยๆครับ
จ้ามาลุ้นกันต่อจ้าพี่น้องได้ไล่แล้วจ้ะ
ลุย ถึงตาแล้วพี่น้อง มีแรงฮึดแล้ว ลุย
<laughs> ลุย สองดอกจ้ะ เห็ดนาเล่จ้ะ มีพอใช่ เห็ดนาเล่มันจะดอกงามแล้วจ้ะพี่น้อง เขาอยู่กันแค่สองคนเขาแหละ เห็ดแดงจ้ะ โอ้ เห็ดแดงไงจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นหมดจ้ะพี่น้อง เห็นน้ำนูบ่
ดอกเดียวพี่น้อง
งามแท้ พี่น้องดอกสวยสวยจ้ะให้พี่น้องมือสัตว์ดิ
ปั่นดอกไม้เลยพี่น้องปั่นอีกคนดอก
มันแตกจ้ะพี่น้องพอแม่พอดีจ้ะ ได้ของแม่ได้บอ
ได้เอามาเบิ่ง
จ้ะพี่น้องของแม่อู้ได้อยู่
พ่อเด้
พ่อไปแล้ว พ่อได้ไล่ก่อ
เด้
แม่ว่าพ่อได้ไล่จ้ะพี่น้องมาห้าบึงพ่อจ้ะ
โอ้
ห้องพ่อนะจ้ะ นี่บรรยากาศโคกนะจ๊ะ เป็นแปลนจ้ะพี่น้อง
ไปพ่อก็ไปท่าที่รถแล้ว
พ่อได้ไล่แล้วก็พ่อห้าอยู่รถแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปแช่ดอนเฮ็ดหน้าแรกอะ
โดดเหนียว
พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดหน้าแรกจ้ะพี่น้องไปเบิ่งดอนเห็ดหน้าแรกบ้องเก่าเขาจ้ะ แม่ว่าพ่อได้แต่ดอกบักไงจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปรถไปเบิ่งของพ่อกัน
ดอกงามดีแท้
เห็ดไข่
เห็ดเรา จากของพ่อจ้ะพี่น้อง โอ้ มีจะตุ่มมักไง มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้พ่อได้มาแต่ได้
สำนาเศร้าไทยเลยเลยพี่น้อง
<laughs>
สำนาเศร้าไทยเลยเลย
ดอกนั้นจูบนั้น
โอ้โถได้ไรเหรอ พอสนามูพี่น้อง
ของเฮาเขาโซ่มาซ่านจ้ะ
เอาละ งามใช่ไหม แม่แพ้หมู
<laughs> เดี๋ยวอีพาพี่น้องไปเบิ่งบ้องซองดอกที่เคยปกไว้จ้ะซองดอก
นี่พี่น้อง
เมื่อก่อนนี่จ้ะ <laughs> ไอ้หนังเฝ้าเห็ดจ้ะพี่น้องเอาหนังเฝ้า ได้ <laughs> อู้
ดอกเดียวเถอะ
น่ารักดีแท้ตอเปาะแตะแปะติปื้อ ติปุ
สวยงามมาก
นี่ละได้แบบนี้แหละ ขาดขาไหม บ่คิดว่าขาเขาสิยาวปานนี้เนาะจ้ะ พี่น้องหนูเห็นจ้าดอกนี้ล่าเห็นนะคะ
โอ้บูขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้อง
พี่น้องหนูเขีย หนูเขียหัวหลุด
มองที่ปกไว้นะพี่น้องย่าอันเนาก็มี
ที่เราเห็นดอกใหญ่ๆอยู่หั่นน่ะจ้ะพี่น้อง
มันก็ซ่องมือแล้วเนาะ อ๋อคือปกไว้ซ่องจีคือมี3จี
เกิดใหม่
แค่อีกอะ3จี 4จี
พี่น้องมาโยนแซงจ้ะพี่น้องมันก็ย้อนแท้แหละจ้ะแต่ว่า <laughs> เรามีโทรศัพท์ซำนี้จ้ะ เดี๋ยวให้มีงบก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ไล่จีอยู่
จงไว้
โอ้เลี้ยงจำ
ย้อนแซงจ้ะ พี่น้องนี่เห็นสัตว์บ่จ้ะนี่ สัตว์แล้วจ้ะ เมื่อกี้มันย้อนแซงแล้วจ้ะ
เลี้ยงลำดับเลย งามจังพี่น้อง
<laughs> เอาเคลียร์เดินนี้กันต่อจ้ะพี่น้องมีอีกบ่
เดี๋ยวให้มีงบก่อนพี่น้องซื้อกล้องดีๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
น้องเห็ดนาแร้จ้าดอกงามจัง ไอ้เบิ้ง น่ารักตุปูติปิมากเลย
มีดอกเดียว
มีดอกเดียว ตัดขาให้ได้เลย
นี่แล้วพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นภู
<laughs> จ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้าอู้ เต็มกำมืออ้ายเลยจ้ะพี่น้อง เก็บดอกนี้กันจะเก็บดอกนี้กัน
เอาวางไว้ก่อนพี่น้อง
มันย้อนแสงนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ได้เอาใบไม้บังไว้ให้จ้ะดอกเทๆเขานะจ๊ะ สวยงามมาก ซ้ำกับปันอายเลยจ้ะ
พี่น้อง
ดอกนี้ดอกนี้เอาบ่เอารถเนาะ
เอา
พี่น้องดอกพอปิ้งเลยจ้ะ มันกระตา
เห็ดไข่
เห็ดเรา เพราะเราเห็น
คนไทยเขาเรียกเห็ดตะไคร่ หรือเห็ดไข่ไข่ สองดอก เอา
กองนู่นหมักแบบโยนแซงนะจ๊ะพี่น้อง เป็นยังเป็นแบบนี้
เตรียมไป
เจมเห็น หน้าเคี้ยวๆเลยจ้ะ
หัวหลุด
<laughs> ได้ลาแล้วจ้ะพี่น้อง
วันนี้ก็หมานอีกแล้วครับพี่น้อง
มันๆคือเก่าจ้า
โอ้เน่าอ่ะ
ได้ เอ้า คือหันได้เน่า
โอ้พี่
เนาะไอเคียนะจ๊ะ มีดอกเน่าเขาพร้อมแต่เมื่อก่อนในของคือมาอยู่เนาะ เมื่อเก่าเมื่อก่อนนี่จ้ะ
ต้องจิ้มเอาข้างงามๆก่อนพี่น้อง แค่ ไปบ้านแค่เพื่อนมาซื้อนะครับเดี๋ยวค่ายดอกงามๆให้เพื่อน ดอกผู้ให้เอาไว้กินเอง ดอกงามขาย ต่อครับ
น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ
มีดอยู่เลย
กับหัวกับห้างเลยจ้ะ <laughs> นู่ยวงหึงมันเป็นผูนะจ๊ะ ดอกนี้พี่น้อง หน้าเขียวๆเลย หอยเพิ่นมาหักเอาอยู่จ้ะนี่ แต่เพิ่นจงจีไว้ให้อยู่จ้ะ หอยเพิ่นจกเอาโดนหูเนี่ยจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นจงจีให้เพิ่นหักเอาเลยนะ
เพิ่นแบ่งไว้ให้
<laughs> น้องเห็นเอียงบ่จ้า นี่ดอกหนึ่งสองดอกหันอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
สองดอกนะโอ้โคตรขา
<laughs> มีอีกดอกนึงจ้า
โอ้
ดอกดีๆจ้ะพี่น้อง พี่น้อ
เก็บดอกงามก่อนเลยพี่น้องเฮา
งอ๋อ ลูกสะอ่อนมึงดอกว่าไงซ้ำกับปั้นอายเลยจ้ะ
โอ้นะ ดอกได้งามโซโดนเลยเด้อพี่น้อง มันสะอ่อนนะครับ
ปาดค่าไหม ขาเรียวยาวประกวดนางสาวไทยได้เลย
เสียงหักคา แปะพี่น้อง
พี่น้องวันนี้ก็หมานเหมือนเดิมจ้า นี่ยังบ่ทันได้ไปอันดอนเฮ็ดหน้าแรกจ้ะพี่น้องเฮ็ดไข่จ้ะเฮ็ดไข่กับเฮ็ดหน้าร้อยหน้าแรกหน้าแรกปนหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง <laughs> หากันต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้องอายซีสามดอกสองดอกก็จ้ะ ยังบ่พออยู่ แต่มื้อนี้หนูชนะจ้ะพี่น้อง
เอาเห็นแต่ดอกคือหาย
มื้อนี้หนูชนะ <laughs>
งามไหม
ไม่งาม
เอา
มันก็อาจจะเคยงามแต่แมงกิน
งามตัวเนาะพี่น้องศิลปะเลยนะหัว
<laughs>
นี่หัวนี่ เอาคือเก่าพี่น้องห้อมคือเก่าครับ
นี่อีกดอกหนึ่งนะ ดูดอกงามอยู่
ตรงนึงเขาลีอยู่ไหนพี่
โอเคอยู่ แต่มื้อนี้หนูอ๋อพี่น้องอายต่ำกองจ้ะมันแต่ว่ามื้อนี้หนูชนะจ้ะ
เดี๋ยว เกมยังไม่จบ
หนูพอลายกว่าอาย
อย่าเพิ่งนับศพทหาร ไปต่อพี่น้อง ไปเอาตองนี้ไปเอาตองนี้ไป คือพอแต่ดอกงามๆแท้
ล่าหัวแต่ดอกงาม
บอกพี่น้อง
ขาสวยจ้ะขาแข็งๆ
ใหม่ๆอยู่พี่น้อง ดอก บิดเบี้ยว
เพิ่นขึ้นมาขาขี้หินนะจ๊ะ พี่น้องอีเต็มตาแล้ว
บอกพี่น้องเนี่ยเลี้ยงที่ว่า
อันที่พี่น้องที่สั่งนะจ๊ะที่ว่าให้ทรงแดสนี่นะจ๊ะแต่ว่ามัน ไปฮอดบ้านเพิ่นก็มาเอามาซื้อจนเบิดก่อนนะจ๊ะพี่น้องมันบ่พอส่งจ้ะ เพิ่นสั่งไว้ก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวค่ะ แล้วค่ะอัน ไม่ได้ไล่ๆขอทรงกับอีทรงนะครับพี่น้อง
จ้ะ เมื่อใดได้หลายได้หลายก็เนาะจ้ะพี่น้อง
บอกพี่น้อง
เดี๋ยวหนูส่งจ้ะ มาลุ้นกันต่อจ้าเก่าจ้ะพี่น้อง อายเอาบ่เบิดเนาะจ้ะ ดอกงามๆอายเมื่อกี้
แมงบงก็เลย
อู้
แมงบงก็เลยกินขา ดอกข้าวงามอยู่พี่น้องแต่ว่าแมงบงกิน
ได้คือเก่า
โอ้จีน้อยขึ้นมานำใต้ต้นเถอะ
เข้าเป็นเฟสกัน ในดอกบักใหญ่
พี่น้องเบิ่งผมพอเฮ็ดแต่ละดอกเลยนะ
<laughs> มื้อนี้อายพอเฮ็ดแต่ดอกงามๆแล้วจ้ะ
โอ้โหกอดแน่นเลยครับ
แบ่งค่ายเขาบ่
ขอหน่อย
เออเอาดอนนี้เอาดอกนี้ให้เขาจ้ะ
เอาอันนี้ไป กินบ่ดอกมากินแต่ข้าเลยเพิ่นนะ โอ้พี่น้อง ขอให้แต่ละดอกมือ ที่เรา
พี่น้องเห็ดกำลังออกพี่น้องมึง
กำลังออกได้ออกโดดแล้ว
<laughs> กำลังออกลายเริ่มออกลาย
เออ
เห็ดเริ่มออกลายแล้วจ้ะพี่น้อง
เว้าก็บ่ถึกนะพี่น้อง
<laughs> โอ้ค่าไหม
โอ้ปาดเบิ่งหูดิ
อายยางกายแล้วเนี่ยจ้ะพี่น้อง หูเข้าแล้วจ้ะ
สุดแหละ
หูไว้ <laughs> วางกับตาย ศิลปะจ้ะพี่น้องคนศิลปะ <laughs>
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ขึ้นคืออยู่ดอกเดียว
โอ้ดอกเน่า
โอ้
ไปหันได้เน่า
เน่าแล้วพี่น้อง
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
วิธีการเคี่ยงเลยเนาะ มันเป็นแต่เห็ดปิ้นเก่ง
มาไปได้เบิด
พี่น้องอันนี้ของพ่อจ้า
พี่น้อง
ปาด
อ๋อเห็ดไข่เลี้ยงไงพี่น้อง หอม โอ้ยไปบิ๊กไงเลยพี่น้อง ปาด
หนูอันสอนดอกนี้จะนุ่มมักดอกนี้จุ
อันนี้ของเราพี่น้อง พี่ ขายของเราเนาะ โซ่ของตัวเองด้วยพี่น้องโอ้ของเราจีเยอะครับ
อันนี้ของเฮาจ้าพี่น้อง เพราะมันแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆเลยจ้ะ พี่น้องเพิ่นมาไล่คนแต่พี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าไปเขี่ยห้าบันไดจ้ะ คนมาไล่จ้ะพี่น้อง โคกเห็ดอันหน้าแร่จ้ะดอนเห็ดหน้าแร่เขานะจ้ะ
โอ้บ่ใหญ่
<laughs> โคกบ่ใหญ่จ้ะพี่น้องแต่เพิ่นมาห้าเห็ดหน้าแร่จ้ะเห็ดหน้าแร่ออกไล่จ้ะ ก็เลยเพิ่นก็เลยพากันมานะจ้ะ มาลุ้นกันจ้ะอีได้จักดอกเนาะ
บ่ให้ออกสิ แม่มองให้มีแฟนก็ลงเงินไปหน่อยนึง ไหน เนี่ย ฟังนี้ดิ ไหน
จ้ะพี่น้องอัน เพิ่นมาเก็บก็ไล่ขุนอยู่จ้ะพี่น้อง ในบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ เอามาเล็มเอาจ้ะพี่น้อง
ไม่ถึง
หอยเคียของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเฮามาเคียขี้เก่าเพิ่นก็พอได้อยู่จ้ะ4-5 ดอกอยู่จ้ะ เอาไปเติมกันจ้ะให้มันได้พอแกงนะจ้ะเฮ็ดไข่เฮ็ดเคียงเขาจ้ะ โบราณเพิ่นว่า ฟ้าเป็นดอกเห็ดสิออกเนาะจ้ะพี่น้อง ฟ้าเป็นดอกจ้ะ สิเป็นแบบดอกๆให้นะจ้ะ แต่ออกแท้จ้ะพี่น้องเฮามาเมื่อก่อนนี่เพิ่นได้เฮ็ดหน้าแลจ้ะ มามื้อนี้เพิ่นก็มาหลายจ้ะพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดหน้าแลหลายจ้ะ เห็ด โคกเห็ดตีนตำก็ออกหลายจ้ะเพิ่นได้ฮู้ละทุ่งเหี่ยวใหญ่เฮาไปแวะโคกเห็ดไข่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องแต่ก็ได้อยู่จ้ะได้เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง
นี่นั่นแรกได้เก่ง
เห็ดหน้าแลก็ได้แกงอยู่จ้ะ มันกระตาพ่อจ้ะพี่น้อง
นี่ของพอผู้เดียวเลยพี่น้อง
พ่อผู้เดียวจ้ะอันนี้ของอายเลยก่อนแต่ว่าเมื่อนี้หนูชนะจ้ะพี่น้อง หนูพอเห็ดหลายกว่าอาย <laughs> จ้าไปแล้วจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ที่มีคลิปเก็บเห็ดให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>